สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอนุโมทนาสาธุด้วยจ้าเปิดยอดเงินหางกฐินตั๊กแตน ชลดาที่ตั๊กแตนเป็นเจ้าภาพใหญ่เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของงานบุญหลังจากออกพรรษาก็มีหลายวัดจัดงานบุญกฐินไปทั่วประเทศโดยล่าสุดนักร้องคนดังอย่างสาวตั๊กแตน ชลดาได้ไปร่วมงานบุญกฐินที่วัดบ้านสร้างอำเภอโพธิ์ทองโดยวันนี้ได้แห่ยอดกฐินเข้าวัดโดยทั้งนี้สาวตั๊กแตนก็ยังได้โพสต์จำนวนเงินที่ร่วมบุญและยอดเงินร่วมในกองกฐินครั้งนี้โดยได้ระบุข้อความว่า สิบเอ็ดทับสิบทับหกสาม แตนเป็นเจ้าภาพใหญ่เองค่ะ แฮชแท็กองค์กฐินที่วัดบ้านสร้างอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองยอดรวมของตั๊กแตน สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะยอดรวมทั้งวัดบ้านสร้าง ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสอง บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะอย่างไรก็ตามทางทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้ปังปริเย่นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ